ฉันกลับมาบ้านหลังจากไปทำงานแค่หนึ่งเดือน แต่ไม่คิดเลยว่าจะเจอความจริงที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เมื่อแม่สามีแอบขายคอนโดของฉันทิ้งโดยที่ฉันไม่รู้ตัว ฉันลากกระเป๋าเดินทางขึ้นบันไดคอนโดอย่างเหนื่อยล้า อากาศช่วงบ่ายร้อนอบอ้าวจนเหงื่อซึม เสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดในโถงเงียบ ฉันคิดถึงห้องของตัวเอง กลิ่นน้ำหอมปรับอากาศอ่อนๆ เสียงลมที่พัดผ่านระเบียง ทุกอย่างที่คุ้นเคย แต่เมื่อไขกุญแจ ประตูกลับเปิดง่ายเกินไป เหมือนไม่มีใครล็อกมันไว้ ฉันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ มือสั่นน้อยๆ โดยไม่รู้สาเหตุ เมื่อผลักประตูเข้าไป ความว่างเปล่าก็พุ่งเข้าใส่ทันที เฟอร์นิเจอร์ที่ฉันรักหายไปเกือบหมด โซฟาตัวโปรดโต๊ะกาแฟภาพวาดบนผนัง ทุกอย่างหายไปอย่างไร้ร่องรอย กลิ่นน้ำหอมปรับอากาศที่เคยอบอวล ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นฝุ่นและความว่างเปล่า เหมือนห้องนี้ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ฉันเดินเข้าไปช้าๆ ปลายนิ้วไร้รอยขีดข่วนบนผนัง พื้นไม้เย็นเฉียบจนสั่นขึ้นขา เสียงหัวใจดังก้องในอก เหมือนจะหลุดออกมา ฉันรีบโทรหาสามี มือสั่นจนแทบจับโทรศัพท์ไม่อยู่ เสียงฉันขาดห้วงเพราะความตกใจ แต่ยังไม่ทันถามอะไร ประตูด้านหลังกลับถูกเปิดออก ฉันหันไปตามเสียง และแม่สามีก็ยืนอยู่ตรงนั้น สายตาเย็นเฉียบจนฉันขนลุก ฉันถามด้วยเสียงสั่น ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอนโดของฉัน แม่สามียิ้มบางๆ ยิ้มที่ทำให้ความเย็นไหลวาบเข้ากระดูก ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้สองขาของฉันแทบหมดแรง เธอบอกอย่างเรียบเฉย ว่าคอนโดนี้ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป และเธอขายมันไปแล้วเรียบร้อย หัวใจฉันหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ลมหายใจเหมือนถูกดึงออกจากอก ยืนอยู่ท่ามกลางห้องเดิม แต่ทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงในห้องเงียบจนได้ยินเพียงลมหายใจของฉันเอง อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนทุกอย่างกำลังกดทับลงบนอก ฉันพยายามตั้งสติ พยายามหาคำอธิบาย แต่สมองกลับมืดสนิท คิดอะไรไม่ออกเลย ฉันถามแม่สามีอีกครั้ง น้ำเสียงสั่นจนแทบหลุดจากคอ ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แม่สามียกคิ้วเล็กน้อย เหมือนไม่เข้าใจว่าฉันกำลังเดือดร้อน เธอเดินผ่านฉันอย่างไม่แยแส ราวกับฉันเป็นเพียงอากาศว่างเปล่า เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ บอกว่าฉันไม่ควรผูกพันกับคอนโดหลังนี้ เพราะมันเป็นทรัพย์สินในครอบครัวของสามี และเธอมีสิทธิ์จัดการตามที่ต้องการ ฉันรู้สึกเหมือนเลือดทั่วร่างค่อยๆหายไป ฝ่ามือชา ปลายเท้าเย็น ความโกรธและความตกใจไหลปะปนกันจนเวียนหัว ฉันถามหาสามี ถามว่าเขารู้เรื่องนี้หรือไม่ หัวใจหวังเล็กๆว่าเขาจะไม่ทรยศฉัน แต่แม่สามีกลับตอบอย่างไม่ลังเล ว่าสามีฉันเห็นด้วย เพราะมองว่ามันเป็นเรื่องเหมาะสมที่สุด เสียงในหูฉันเริ่มพร่า เหมือนโลกกำลังหมุน เหมือนพื้นกำลังหายไปใต้เท้า ฉันค่อยๆทรุดนั่งลงบนพื้น มือยังถือโทรศัพท์ที่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ลมหายใจติดขัด เหมือนกำลังจมลงในความจริงที่โหดร้าย แม่สามีมองฉันเหมือนกำลังดูใครบางคนที่อ่อนแอ เธอบอกให้ฉันทำใจ เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำพูดนั้นกระแทกเข้ามา เหมือนมีดแหลมกรีดลงกลางใจ และในวินาทีที่ฉันพยายามลุกขึ้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ชื่อสามีปรากฏบนหน้าจอ เสียงเรียกเข้าดังชัดเจน แต่ในใจฉันกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง เพราะฉันไม่รู้เลย ว่าอีกฝั่งของสาย จะมีความจริงแบบไหนรออยู่ ฉันกำโทรศัพท์แน่น ปลายนิ้วเย็นเฉียบเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เสียงหัวใจเต้นกระแทกดังไม่เป็นจังหวะ ฉันลังเลเพียงเสี้ยววินาที แต่สุดท้ายก็กดรับสาย เพราะอยากได้คำตอบ อยากรู้ความจริงจากปากของคนที่ฉันไว้ใจที่สุด เสียงของสามีดังขึ้น อบอุ่นเหมือนเดิม แต่ในวันนี้มันกลับทำให้ฉันเจ็บลึกยิ่งกว่าเดิม เขาถามว่าฉันมาถึงห้องแล้วหรือยัง ถามด้วยน้ำเสียงสบายๆ ราวกับทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ฉันพยายามกลั้นน้ำตา ถามเขาตรงๆ ว่าสิ่งที่แม่เขาพูดเป็นความจริงหรือไม่ ปลายสายเงียบไป ความเงียบที่ยาวเกินไป จนฉันรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเองที่หนักและสั่น แล้วเขาก็พูดขึ้นช้าๆ บอกว่าเขาทำไปเพราะจำเป็น เขาบอกว่าครอบครัวกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน และคอนโดของฉันคือทางออกที่เร็วที่สุด คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอก ฉันพยายามพูด แต่เสียงกลับหายไป มีเพียงความเจ็บที่ไหลจุกขึ้นมาถึงลำคอ ฉันถามเขา ว่าทำไมไม่บอกฉัน ทำไมต้องรอให้ฉันกลับมาแล้วพบความจริงแบบนี้ เขาตอบเพียงว่า กลัวฉันจะไม่เข้าใจ กลัวฉันจะขัดขวาง หัวใจฉันสั่นจนเจ็บ เพราะสิ่งที่เขากลัว ไม่เคยเทียบได้กับความจริงที่ฉันต้องเผชิญในวันนี้ แม่สามียืนกอดอก มองฉันด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก เหมือนกำลังรอดูว่าฉันจะพังลงตอนไหน ฉันพยายามสูดลมหายใจ บอกตัวเองว่าอย่าให้ใครเห็นว่าฉันอ่อนแอ ฉันถามสามีเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเขาเคยคิดหรือไม่ ว่าคอนโดหลังนี้คือบ้านของฉัน คือที่ที่ฉันสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ปลายสายเงียบอีกครั้ง แล้วเขาก็พูดเบาๆเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาบอกว่าตอนนี้มันไม่ใช่ของฉันอีกแล้ว เพราะสัญญาทุกอย่างถูกเซ็นไปเรียบร้อย มือฉันเย็นจนชา โลกทั้งใบเหมือนกำลังปิดเข้ามาทีละน้อย ห้องเดิมที่ฉันรัก กลับกลายเป็นที่ที่ฉันไม่เหลือสิทธิ์ใดๆอีกต่อไป และก่อนที่ฉันจะพูดอะไร เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นที่ด้านนอกประตู เป็นเสียงผู้ชายคนหนึ่ง เสียงที่ฉันไม่รู้จัก เขาพูดว่าเขาคือเจ้าของใหม่ของห้องนี้ และเขามารับกุญแจ ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ แม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเองยังฟังดูหนักและสั่น แม่สามีหันไปมองประตู สีหน้าไม่ตกใจแม้แต่น้อย เหมือนเธอรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันลุกขึ้นยืน ขาไร้เรี่ยวแรงจนต้องพยุงตัวกับขอบผนัง ประตูค่อยๆถูกเปิดออก และผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาเป็นชายวัยสามสิบต้นๆ แต่งตัวเรียบร้อย ถือแฟ้มเอกสารและกุญแจชุดใหม่ในมือ ราวกับมาในฐานะเจ้าของที่แท้จริง ดวงตาเขามองไปรอบห้อง ก่อนจะหยุดที่ฉัน สายตาของเขาไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความมั่นใจของคนที่คิดว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เขาบอกชื่อของตัวเอง บอกว่าเพิ่งโอนกรรมสิทธิ์คอนโดเสร็จเมื่อสัปดาห์ก่อน และวันนี้มาตรวจเช็คพื้นที่ก่อนเข้าอยู่ เสียงนั้นตรงไปตรงมา ชัดเจน และแทงใจฉันอย่างรวดเร็ว ฉันอ้าปากจะพูด แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ หัวใจเหมือนถูกบีบจนเจ็บ แม่สามียืนข้างๆ ยิ้มบางๆที่ทำให้ฉันยิ่งสั่น เหมือนเธอพอใจในภาพที่กำลังเห็นอยู่ตรงหน้า ผู้ชายคนนั้นเดินสำรวจห้อง เหมือนฉันไม่มีตัวตน เขาเปิดตู้ เลื่อนผ้าม่าน ตรวจสภาพพื้น ทุกการกระทำของเขายิ่งยืนยันว่า ฉันไม่เหลืออะไรในที่แห่งนี้อีกแล้ว ฉันกำโทรศัพท์แน่น เสียงสามียังอยู่ปลายสาย แต่ตอนนี้ทุกถ้อยคำของเขา ฟังดูห่างไกล เย็นชา และไม่ใช่คนที่ฉันเคยรู้จัก ฉันถามเขาช้าๆ ด้วยเสียงที่แผ่วจนเกือบเป็นกระซิบ ว่าตอนนี้ฉันควรทำอย่างไร ฉันควรไปอยู่ที่ไหน ปลายสายเงียบ เงียบจนอากาศรอบตัวหนักกว่าเดิม แล้วเขาก็พูด ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เขาบอกว่า ให้ฉันกลับไปอยู่ที่บ้านแม่เขาไปก่อน จนกว่าจะคิดออกว่า ฉันควรทำอะไรต่อไปกับชีวิตของตัวเอง ฉันหลับตาลง ความเจ็บปวดแล่นขึ้นมาจุกที่อก เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพังลงตรงหน้า และในจังหวะที่ฉันพยายามสูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง ผู้ชายเจ้าของใหม่ก็พูดกับฉันตรงๆ เขาขอให้ฉันย้ายของออกภายในวันนี้ เพราะเขาจะเริ่มปรับปรุงห้องพรุ่งนี้เช้า ฉันยืนนิ่ง เหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะ คำว่าต้องย้ายออก วันนี้ ดังก้องในหัวจนทุกอย่างพร่าไปหมด ฉันมองไปรอบห้อง มองผนังที่เคยแตะแต่งด้วยความรัก มองพื้นไม้ที่ฉันเคยเดินทุกเช้า มองพื้นที่ที่เคยเป็นบ้านของฉัน แต่ตอนนี้กลับรู้สึกแปลกถิ่น เหมือนฉันเป็นเพียงแขกที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ต่อ ผู้ชายเจ้าของใหม่ยังยืนรอคำตอบ ท่าทางสุภาพ แต่สายตาของเขาชัดเจน ว่าเขาไม่ได้มีเวลามากพอให้ฉันลังเล แม่สามียืนพิงประตู สีหน้าเรียบเฉย ราวกับกำลังดูละครเรื่องหนึ่ง ที่เธอรู้ตอนจบอยู่แล้ว ฉันก้มลงหยิบกระเป๋าเดินทาง เสียงล้อกระแทกพื้นเบาๆ แต่ในความรู้สึกของฉัน มันดังเหมือนเสียงหัวใจที่กำลังแตก ฉันเดินไปที่ลิ้นชักสุดท้าย ที่ยังหลงเหลือของเพียงไม่กี่ชิ้น เสื้อผ้าบางตัว รูปถ่ายใบหนึ่งที่มุม และกุญแจห้อง ที่ตอนนี้ไม่มีความหมายใดๆอีกแล้ว ฉันสูดลมหายใจลึก บอกตัวเองว่าอย่าร้องไห้ อย่าให้ใครเห็นความอ่อนแอ แม้ในอกจะสั่นจนแทบยืนไม่ไหวก็ตาม เสียงสามีในปลายสายดังขึ้นอีกครั้ง เขาถามว่าไหวหรือไม่ แต่เสียงของเขาไม่มีความห่วงใย มีเพียงความเกรงใจแบบคนห่างไกล ฉันตอบเพียงสั้นๆ บอกว่าเข้าใจแล้ว และจะออกจากห้องให้เร็วที่สุด แม่สามียิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักให้พ้นจากชีวิตเดิม เธอกล่าวเบาๆ ว่าการเริ่มต้นใหม่อาจเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉัน ฉันไม่ตอบ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีคำไหนสามารถอธิบายความเจ็บในใจตอนนี้ได้เลย ในตอนที่ฉันกำลังจะก้าวออกจากประตู ผู้ชายเจ้าของใหม่เรียกฉันไว้ เขายื่นซองสีน้ำตาลให้ บอกว่าเป็นเอกสารสำเนาการโอนขาย และลงท้ายด้วยคำว่า หวังว่าจะโชคดีนะครับ ฉันรับมันไว้ นิ้วเย็นจนกระดาษสั่นน้อยๆเมื่อเดินออกมานอกห้อง ประตูก็ถูกปิดลงอย่างเบามาก แต่สำหรับฉัน มันดังเหมือนเสียงปิดตายของชีวิตหนึ่งบท ฉันยืนอยู่หน้าประตู มองทางเดินยาวและเงียบ ลมหายใจหนักและติดขัด เหมือนทุกก้าวต่อจากนี้กำลังลอยอยู่ในความไม่แน่นอน ฉันไม่รู้ว่าบ้านของฉันคือที่ไหน ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน หรือเริ่มต้นยังไง แต่ในขณะที่กำลังถอยหลังออกจากประตูนั้น โทรศัพท์ของฉันก็สั่นขึ้นอีกครั้ง และชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ คือชื่อของคนที่ฉันไม่คาดว่าจะโทรมาในเวลานี้ ฉันจ้องหน้าจอที่สั่นอยู่ในมือ ลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ ชื่อที่ปรากฏขึ้น คือชื่อของพ่อสามี คนที่ไม่เคยติดต่อฉันมานานหลายปี คนที่มักอยู่เงียบๆ และไม่เข้าข้างใครอย่างชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ไม่รู้ว่าเขาโทรมาเพื่อพูดเรื่องอะไร หรือเขารู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ ฉันลังเลอยู่ไม่กี่วินาที มือสั่นจนแทบกดไม่ถูก แต่สุดท้ายฉันก็รับสาย เสียงทุ้มและนิ่งของพ่อสามีดังขึ้น ไม่รีบร้อน ไม่ตื่นตระหนก แต่มีบางอย่างในน้ำเสียง ที่ทำให้ฉันรู้ทันทีว่าเขารู้เรื่องทั้งหมด เขาถามฉันด้วยน้ำเสียงเคร่ง ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ฉันตอบเบาๆ ว่าฉันกำลังยืนอยู่หน้าคอนโด ที่เพิ่งไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนเขากำลังกลั้นความโกรธไว้ จนฉันรู้สึกถึงแรงกดดันผ่านเสียงหายใจของเขา แล้วเขาพูดช้าๆ แต่หนักแน่นอย่างที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เขาบอกว่า เขาไม่รู้เรื่องการขายคอนโดเลย ไม่มีใครบอกเขา ไม่มีใครกล้าบอก เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็น ว่าเรื่องทั้งหมดนี้ ไม่ควรเกิดขึ้น และไม่ใช่การตัดสินใจที่ยุติธรรมสำหรับฉันแม้แต่น้อย ฉันเงียบ ไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เพราะน้ำตากำลังไหลลงอัตโนมัติ จากความโล่งใจเล็กๆที่มีคนสักคน รับฟังฉันจริงๆ พ่อสามีบอกให้ฉันรออยู่ที่เดิม เขากำลังจะมาหาฉันทันที และเขาต้องการฟังทุกอย่างจากฉันโดยตรง ก่อนวางสาย เขาพูดประโยคที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง อย่างไม่รู้ว่าควรดีใจหรือหวาดกลัว เขาบอกว่า เรื่องนี้จะไม่จบแบบที่พวกเขาคิดแน่นอน ฉันยืนอยู่หน้าประตูห้อง ถือกระเป๋าเดินทางที่หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ในอกกลับรู้สึกว่า บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงลิฟต์ดังขึ้นที่ปลายทางเดิน ประตูเปิดออกช้าๆและชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเข้ม ก้าวลงมาด้วยสายตาที่ตั้งใจ ชายคนนั้นเดินออกมาจากลิฟต์ด้วยท่าทางมั่นคง รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นอย่างเป็นจังหวะ เสียงนั้นดังพอที่จะทำให้หัวใจฉันเต้นเร็วขึ้น เมื่อเขาเดินเข้าใกล้มากขึ้น ฉันก็เห็นชัดเจนว่าเป็นพ่อสามี สีหน้าของเขาขึงขัง สายตาหนักแน่นจนฉันรู้สึกหนาวว่าไปทั้งตัว เขาไม่พูดคำทักทาย ไม่ถามว่าเป็นอะไร เพียงแค่กวาดตามองสภาพห้องที่ถูกปิดไป และมองกระเป๋าเดินทางของฉันที่วางอยู่บนพื้น แล้วดวงตาของเขาก็มองตรงมาที่ฉัน สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง สงสัย และโกรธ แต่ไม่ใช่โกรธฉัน เขาถามเสียงต่ำ ว่าเกิดอะไรขึ้น และให้ฉันเล่าให้ฟังทุกอย่าง ฉันพยายามสูดลมหายใจ ห้ามเสียงสะอื้น แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง ตั้งแต่การกลับมาเปิดประตูห้อง ไปจนถึงประโยคสุดท้ายของผู้ชายเจ้าของใหม่ พ่อสามียืนนิ่ง ฟังทุกคำอย่างตั้งใจ ไม่ขัดไม่ถามแทรก แต่คิ้วของเขาขมวดแน่นขึ้นเรื่อยๆเมื่อฉันเล่าจบ เขาหันไปมองประตูห้องที่ถูกปิด กุญแจใหม่ห้อยอยู่ที่ด้านใน เป็นสัญลักษณ์ว่า ฉันไม่ใช่เจ้าของที่นี่อีกแล้ว เขากำหมัดแน่น จนเส้นเลือดที่หลังมือปูดขึ้น เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาโกรธถึงขนาดนี้ แล้วเขาพูดเบาๆแต่หนักแน่น ว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้อง และเขาจะจัดการด้วยตัวเอง ก่อนที่ฉันจะตอบอะไร เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงที่ฉันไม่อยากได้ยินในตอนนี้เลย แม่สามีก้าวออกมาจากมุมทางเดิน เธอยืนกอดอก มองพ่อสามีด้วยสายตาไม่ยี่หระ เหมือนเธอเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น พ่อสามีหันไปมองเธอ ดวงตาเขาเย็นเฉียบ จนบรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง แม่สามียกคางขึ้นเล็กน้อย ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ ว่าเรื่องมันจบไปแล้ว และไม่จำเป็นต้องมาทำให้ยุ่งยากกว่าเดิม แต่พ่อสามีกลับตอบด้วยเสียงหนักแน่น ว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แม่สามีชะงัก เพียงเสี้ยววินาที แต่ฉันมองเห็นได้ชัด ว่าเธอไม่คิดว่าเขาจะออกโรงปกป้องฉันขนาดนี้ พ่อสามีหันมาหาฉัน สายตาที่เคยโกรธตอนนี้นิ่งลง และเต็มไปด้วยความตั้งใจ เขาบอกให้ฉันออกไปกับเขาทันที เพราะเขามีบางอย่างที่ต้องให้ฉันเห็น และต้องบอกความจริงบางอย่าง ที่ไม่มีใครกล้าพูดมาตลอดหลายปีฉันชะงักไป หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เพราะคำว่าความจริงบางอย่าง ฟังดูหนักเกินกว่าจะเป็นเรื่องธรรมดา พ่อสามีหันหลังเดินนำไปยังลิฟต์ แต่ก่อนที่ฉันจะก้าวตาม แม่สามีก็ขยับมาขวางทาง สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกดดัน ราวกับไม่ต้องการให้ฉันตามเขาไปไหนทั้งนั้น เธอพูดเสียงเบา แต่คมจนแทงเข้าในอก ว่าไม่จำเป็นต้องฟังอะไรที่พ่อสามีพูด เพราะมันจะทำให้ทุกอย่างวุ่นวายกว่าเดิม ฉันมองเธอ และรู้ทันทีว่าเธอกำลังกังวลอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อครอบครัว แต่เพื่อตัวเธอเอง ก่อนที่เธอจะพูดต่อ พ่อสามีก็หันกลับมา สายตาของเขาคมและเยือกเย็น เหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างเด็ดขาดแล้ว เขาบอกแม่สามีด้วยเสียงเรียบ ว่าเขาเหนื่อยกับการปิดบังทุกอย่าง เหนื่อยกับการแก้ปัญหาที่ไม่เคยแก้จริง และเขาไม่ยอมให้ใครถูกทำร้ายอีก แม่สามีถอยหลังเพียงเล็กน้อย แต่ฉันเห็นชัดว่าเธอเริ่มไม่มั่นคงเหมือนเดิมแล้ว พ่อสามีกลับมามองฉัน ดวงตาเขาอ่อนลงนิดหนึ่ง เหมือนอยากให้ฉันเชื่อใจ แม้ฉันจะไม่รู้ว่าเขาจะพาฉันไปพบอะไร ฉันก้าวตามพ่อสามีเข้าไปในลิฟต์ ประตูลิฟต์ค่อยๆปิด และเสียงแม่สามีในด้านนอกก็ดังขึ้นแผ่วๆ เธอบอกว่า ฉันไม่ควรไป เพราะสิ่งที่ฉันกำลังจะได้ยิน อาจทำให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิม แต่ประตูลิฟต์ก็ปิดสนิท ตัดเสียงของเธอไปทันที เหลือเพียงฉันและพ่อสามี ในพื้นที่แคบที่เงียบจนเกือบอึดอัด ลิฟต์เลื่อนลงช้าๆ พ่อสามียืนกอดอก เหมือนกำลังจัดคำพูดในหัว และฉันก็ได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ลึกหนักและเต็มไปด้วยความกังวล จนในที่สุด เขาก็พูดขึ้นเบาๆแต่ชัดเจน เขาบอกว่าเหตุผลที่ครอบครัวต้องการเงินด่วน ไม่ใช่เพราะปัญหาเรื่องธุรกิจ ไม่ใช่เพราะความจำเป็นของบ้าน แต่เป็นเพราะเรื่องของลูกชายเขาเอง สามีของฉัน ที่กำลังมีหนี้บางอย่าง ซ่อนจากฉันมานานหลายปี และสิ่งที่เขาต้องการให้ฉันเห็น คือหลักฐานทั้งหมด ที่สามีฉันไม่เคยบอกฉันเลยแม้แต่คำเดียวลิฟต์เลื่อนลงจนถึงชั้นล่าง เสียงประตูเปิดออกพร้อมกับลมเย็นที่พัดสวนขึ้นมา ฉันก้าวตามพ่อสามีไปอย่างลังเล หัวใจหนักเหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ เขาพาฉันไปที่รถ เปิดประตูหลังให้ฉันนั่ง และหยิบแฟ้มเอกสารหนาออกมาวางบนตักฉัน ฉันมองมัน มือสั่นเล็กน้อย เพราะรู้ดีว่าข้างในคือความจริง ที่ฉันไม่เคยได้รับรู้มาตลอดชีวิตคู่ของฉัน พ่อสามีพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ต่างจากความโกรธเมื่อครู่ เขาบอกว่าเขารู้ว่าฉันเจ็บ และไม่มีคำไหนจะลบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาอยากให้ฉันได้รู้ทุกอย่าง จากปากคนที่ยังเห็นค่าของฉัน ฉันเปิดแฟ้มช้าๆ เอกสารหนี้สินหลายแผ่น ตัวเลขที่สูงจนฉันใจเต้นแรง ใบแจ้งเตือนที่ส่งมาหลายครั้ง และข้อความสนทนาบางส่วน ที่สามีฉันพยายามปิดบังมาตลอด ฉันหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจไหลออกยาวๆ ความจริงมันเจ็บ แต่การได้รู้มัน กลับทำให้ใจฉันชัดเจนมากขึ้น พ่อสามีบอกว่า เขาจะดูแลเรื่องนี้ให้เอง และจะคุยกับลูกชายของเขาอย่างจริงจัง ไม่ให้ใครมาแตะต้องทรัพย์สินที่เป็นของฉันอีก เขายังบอกอีกว่า หากฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในบ้านนั้น เขาจะช่วยหาที่ใหม่ ที่ฉันสามารถเริ่มต้นชีวิตของตัวเองได้อย่างสงบ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มเปลี่ยนสี ลมอุ่นๆพัดเข้ามาเบาๆ เหมือนกำลังปลอบใจ ฉันยิ้มจางๆ แม้จะมีน้ำตาคลออยู่ก็ตาม ฉันบอกเขาว่า ฉันซาบซึ้งที่เขารับฟัง ซาบซึ้งที่เขายื่นมือเข้ามา ในวันที่ฉันไม่เหลือใครเลย เขาพยักหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เขาบอกว่า บางครั้งการเสียบางอย่างไป อาจเป็นโอกาสให้เราเห็นความจริงที่หลบซ่อนอยู่ ฉันเก็บแฟ้มเอกสารไว้ในอ้อมอกอด เหมือนเป็นจุดสิ้นสุดของความเจ็บ และจุดเริ่มต้นของอีกบทหนึ่งในชีวิต เมื่อรถแล่นออกไปช้าๆ ฉันมองคอนโดหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ด้วยความผูกพัน แต่ด้วยความมั่นคงในใจว่า ฉันพร้อมแล้ว ที่จะก้าวออกจากเงาของคนอื่น และเริ่มต้นชีวิตที่เป็นของฉันจริงๆ เรื่องราวของฉันกับคอนโดหลังนั้น ปิดจบบทลงอย่างเรียบง่าย แต่ชีวิตของฉัน เพิ่งเริ่มเปิดบทใหม่ที่เข้มแข็งกว่าเดิม